ประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ 11 พายุโซนร้อนไลออนร้อก คาดว่าขึ้นฝั่งที่เวียดนามวันที่ 10-11 ตุลาคม 64 นี้ รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้จะมาแจ้งเตือนนะครับ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 11 พายุโซนร้อนไลออนร้อก คาดว่าขึ้นฝั่งที่เวียดนามวันที่ 10-11 ตุลาคม 64 นี้ รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับผม ฉบับที่ 11 ลงวันที่ 9 ตุลาคม 64 พายุโซนร้อนไลออนร้อกครับ เมื่อเวลาตี 4ของวันที่ 9 ตุลาคม 64 พายุโซนร้อนไลออนร้อก มีศูนย์กลางอยู่บริเวณเกาะไหหลำประเทศจีน หรือที่ละติจูด 19.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 110.4 องศาตะวันออก มีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆ คาดว่าขึ้นฝั่งนะครับประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ 10-11 ตุลาคม 64 นี้ครับผมอันหนึ่งลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างนะครับคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรได้ครับ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ครับผม จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาได้ ที่เว็บไซต์ www.tmd.go.th ครับ หรือสายด่วน 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผม ประกาศณวันที่ 9 ตุลาคม 64 เวลาตี 5 ครับโอเคท่านผู้ชม ส่วนเรดาร์ดาวเทียมพายุลูกนี้จะเป็นอย่างไรจากแอป windy.com เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นนะครับแอป windy.com ที่เป็นการพยากรณ์จากเรดาร์ดาวเทียมนะครับผมโอเคท่านผู้ชมหน้าปัจจุบันท่านผู้ชมหน้าปัจจุบันนะครับ เรามาดูส่วนของดาวเทียมกันก่อนเนาะ ดาวเทียมณตอนนี้นะครับผมทำข่าวเช้าวันที่ 9 ตุลาคม 64 ก็จะสังเกตว่านะครับในโซนของพายุนะครับจะอยู่ที่เกาะไหหลำบริเวณนี้นะครับผมจะมีส่วนของฝนตกนะครับแล้วก็ใจกลางของพายุจะอยู่ตรงนี้นะครับทำให้สีเหลืองๆกับสีเขียวๆนะครับก็คือมีฝนตกหนักนะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนบ้านเรานั้นจะฝนตกน้อยหน่อย แต่ว่าจะตกทางภาคใต้เนาะทางประจวบคีรีขันธ์ในโซนนี้นะครับชุมพรนะครับในโซนนี้นะครับผมภาคใต้ตอนบนเนาะส่วนทางภาคเหนืออีสานกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันตกนั้นมีฝนน้อยในช่วงเช้าณตอนนี้นะครับผมโอเคเรามาดูการพยากรณ์ฝนและฟ้าผ่ากันบ้างเนาะ โอเคณตอนนี้นะครับผมทำคลิปข่าวนะครับก็ปรากฏว่าใจกลางของพายุนะครับจะมีลักษณะ เป็นศูนย์กลางอยู่ที่เกาะไหหลำประเทศจีนนะครับผมในโซนนี้นะครับแล้วคาดว่าจะขึ้นฝั่งวันที่ 10-11 ตุลาคม 64นะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มในวันที่ 10 เนาะนะครับท่านผู้ชม พายุจะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม โอเควันที่ 10 ตอนบ่ายๆนะครับคาดจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามนะครับแถวเมืองฮานอยเนาะแล้วก็พอวันที่ 11 ก็จะอยู่ศูนย์กลางก็อยู่ประมาณประเทศ อยู่ที่ประเทศเวียดนามเมืองฮานอยนะครับแต่ว่าพายุลูกนี้นะครับจะศูนย์กลางจะไม่ขึ้นเข้าฝั่งที่ไทยท่านผู้ชมจะไม่มาหาในประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะแต่ว่าจะส่งผลให้ระยะนี้นะครับ ช่วง บ่ายของวันที่ 9 นะครับฝนก็ยังมีน้อยอยู่ท่านผู้ชมพอวันที่ 10 ปุ๊บเนี่ยฝนก็จะมากขึ้นนะครับสำหรับประเทศไทยของเรานะครับผมรวมถึงที่ เวียดนามลาวนะครับฝนก็มากขึ้นด้วยเนาะ10 11 นะครับผมวันที่ 11 เนาะ11 ตอนบ่ายฝนก็มากขึ้นนะครับผมเพราะว่าพายุนั้นขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วนะครับผมทำให้ส่งผลให้บ้านเรานั้นฝนมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันท่านผู้ชม10 11 เนาะฝนมากขึ้นนะครับผม10 11 อันหนึ่งท่านผู้ชมอันหนึ่งพายุอีกลูกหนึ่งนะครับอันนี้ 12 เนาะ12 13 คาดว่าจะมาที่เกาะไหหลำเช่นเดียวกันนะครับพายุลูกนี้คาดว่าชื่อโคมปาสุนะครับเป็นพายุลูกที่ 2 ที่เริ่มมีการพยากรณ์อากาศกันไว้นะครับผม ก็จะมาทางทิศทางเดียวกันนะท่านผู้ชม ต่ำลงจากพายุไลออนล็อกนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมเข้าที่เมืองวินเนาะเข้าที่เมืองวินนะครับประมาณ 14 นะครับประมาณ 13 14 ตุลาคมนะครับ พายุนี้ก็ขึ้นฝั่งที่เวียดนามเช่นเดียวกันเดี๋ยวรอความคืบหน้าความอัปเดตอย่างไรเรามาชมกันอีกทีนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีข่าวความคืบหน้าอย่างไรสำหรับพายุลูกที่ 2 เรามาชมกันอีกทีนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคท่านผู้ชมกับการแจ้งเตือนนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 11 นะครับพายุไลออนร็อกนะครับผมจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับหากมีความคืบหน้าอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมพื้นที่ของท่านฝนตกมากน้อยอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อัปเดตข่าวสารกันนะครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผม Mainy Channel ครับหากมีความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับพายุนะครับผมจะรีบมารายงานให้ทราบกันอีกครั้งนะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ